ช่วง Anti Aging ชีวิตชะลอวัยในวันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญแล้วก็สุขภาพของกระดูกกันนะคะ และผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราเนี่ยท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ตับอีกทั้งยังเป็นแพทย์ด้าน Anti Aging ด้วย ขอสวัสดีคุณหมอเดียเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอเดียนะคะ
สวัสดีครับ
หรือว่าคุณหมอธรณัฐกระต่ายทอง ค่ะวันนี้จะมาคุยกับเราเรื่องกระดูกในมุมมองของแพทย์ทาง anti aging
กระดูกเนี่ย จริงๆแล้วองค์ประกอบของกระดูกเนี่ยส่วนใหญ่คือแคลเซียมนะครับ
ค่ะ
แคลเซียมนี่60 กว่าเปอร์เซ็นต์อันต่อมาคือคอลลาเจนเนาะคอลลาเจนนี่เราได้ยินกันบ่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือพวกโปรตีนแล้วก็พวก
ค่ะ
ออสโตแคลซินทีนี้ตัวคอลลาเจนเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญของผิวหนัง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น บางครั้งที่เราเห็นว่าคนที่มี รอยเหี่ยวย่นบนผิวหน้า
ค่ะ
อันนี้น่าจะสงสัยนะครับน่าจะสงสัยว่าอาจจะมีภาวะกระดูกบางหรือกระดูกพรุนได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียบกับคนในอายุเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวสะท้อนมาถึงลักษณะของคุณภาพของกระดูกได้จากผิวหน้านี่แหละนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้เราจะมีวิธีการดูแลกระดูกได้ยังไงบ้างคะ
อันดับแรกก่อนครับก็ต้องรู้ก่อนว่าการสร้างกระดูกหรือการฟอร์มกระดูกเนี่ยมันต้องอาศัยอะไรบ้างนะครับอันแรกคือต้องอาศัยแคลเซียมอันที่2เนี่ยต้องอาศัยแร่ธาตุตัวอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นแมกนีเซียมนะครับฟอสเฟต นะครับแล้วก็ โบรอนสตรอนเทียมพวกนี้ก็จะมีอยู่ในสารอาหารหรืออยู่ในวิตามินรวมนะครับ
ค่ะ
อันต่อมาก็คืออาศัยฮอร์โมนนะครับโดยเฉพาะเซ็กฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนเพศ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อาศัยฮอร์โมน แคลซิโทนิน
ค่ะ
อันนี้คือในการสร้างกระดูก
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าการดูแลเนี่ยเราก็ต้องเติมสารอาหารเข้าไปให้กับตัวเราให้พอกับที่ร่างกายจะไปใช้ในช่วงอายุนั้นๆเช่นในวัยเด็กนะครับก็ต้องการเจริญเติบโตกระดูกต้องยาวขึ้นในผู้ใหญ่ก็คือต้องพยายามรักษามวลกระดูกให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องการเติมสารอาหารเช่นจำพวกแคลเซียมแมกนีเซียม
ค่ะ ค่ะ
ฟอสเฟตเราได้อยู่แล้วได้จากอาหารอยู่แล้ว
วิตามิน D3
นะครับวิตามินดีด้วยอันนี้สำคัญนะครับวิตามิน
นะคะ ค่ะ
3นี่ถือว่าสำคัญมากไม
อืม่
ได้แพ้เรื่องของแคลเซียมเลยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เราต้องเติมเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีเนี้ยสำหรับคนที่จะเริ่มดูแลกระดูกเนี่ยคือต้องมากินตอนอายุเยอะแล้วไหมหรือว่าเราจะสามารถดูแลกระดูกอย่างไรหรือว่า supplement ตามท้องตลาดเนี่ยแคลเซียมที่เราเห็นเต็มไปหมดเนี่ยอันนั้นมันดีพอและเหมาะที่จะดูแลกระดูกมนุษย์หรือเปล่าค่ะ
สำหรับเรื่องแคลเซียมเนี่ยในท้องตลาดเราก็จะมีในเรื่องของแคลเซียมคาร์บอเนตใช่ไหมครับ
ค่ะ
แคลเซียมซิเตตแคลเซียมแลคเตตใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพูดถึงในแง่ของแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์จริงๆแล้วองค์ประกอบในกระดูกเราจริงๆแล้ว เป็นแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์นะครับสำหรับคำแนะนำนะครับในเรื่องของการทานแคลเซียมเนี่ย
ค่ะ
เราก็แนะนำให้ทานเป็นบริโภคเป็นพวกปลาตัวเล็กตัวน้อยนะครับปลาข้าวสารปลา
ค่ะ
จิงจังนะปลากระตักพวกนี้ปลาตัวเล็กตัวน้อย
ค่ะ
แล้วก็ผักใบเขียวนั้นแคลเซียมที่ได้จากธรรมชาตินะครับไม่ว่าใน ปลาหรือว่าในผักเนี่ยเป็นแคลเซียมคุณภาพดี
ค่ะ
นะเป็นแคลเซียมที่ร่างกายเอาไปใช้ได้เพราะมันคือไฮดรอกซีอะพาไทต์เหมือนกัน ถ้าเราไม่สามารถทานแบบปลาตัวเล็กตัวน้อยได้ เช่นฟันฟางไม่ดีนะครับเราก็สามารถทานในรูปของอาหารเสริม
อือฮึ
ซึ่งเป็นในรูปของ complex ก็คือเป็นโมเลกุลเชิงซ้อน เขาเรียกว่าเป็นโปรตีไทต์นะครับตัวสารอาหารตัวนี้มันพัฒนามาจากประเทศญี่ปุ่นเนาะองค์ประกอบก็คือประกอบด้วยแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ร่วมกับ
ค่ะ
แมกนีเซียมร่วมกับคอลลาเจน type 1 แล้วก็ร่วมกับฟอสเฟตซึ่งอันนี้ทานไปก็ได้ประโยชน์สำหรับในการสร้างกระดูกนะครับเพราะว่ามันคือแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ที่เป็น สารอินทรีย์เหมือนกัน
ค่ะ
เนาะ
วันนี้ได้คุยกับคุณหมอในสไตล์ anti aging เรื่องกระดูกอย่างครบเครื่องทีเดียว ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้แล้วหวังว่าโอกาสหน้าจะได้มีโอกาสคุยแชร์ความรู้ให้คุณผู้ชมได้ฟัง
ครับผม ยินดีครับ
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น